เองก็เป็นแนวน่ารักเหมือนเดิมให้คนได้โยกโยกได้เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบ ที่ทุกคนกำลัง in love กันแหละหลายๆคนกำลังเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกดอกรัก
ต้นรัก
ปลูกต้นรัก
บอกต้นรัก
ดอกรักไม่ได้
แต่เดี๋ยวคนรอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเอาพี่อาเล็กเขามาเป็น
พระเอก MV
พระเอก MV
เอาเขาบอกว่าถ้า ให้คู่มาเป็นพระเอก MV ด้วยมันจะแบบเบาะไม่ใช่หรอ
เอาเป็นอาถรรพ์เหรอเป็นนี่เหรอ
ใช่ไหมมันจะเป็น
เธอเป็นอาถรรพ์เธอเชื่อเรื่องเหล่านี้เนาะใช่ไหม
ปะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งมงายมาก
มันตัดตรงไหนได้บ้างเนาะ
งมงายมาก
งมงายมากไม่เชื่อแต่งมงาย
โบ
ไม่
มาก
แป๊บนึง
เชื่อแต่งมงาย
นาทีเยอะแยะ
โบลองนะโบลองแนะนำตั้งแต่เราพูดมาเราว่าตรงไหนมันสามารถ
ไง
on ได้บ้าง
มันก็ออนได้หมดแหละคุณผู้ชมเขาอยากจอยกันเขาเบื่อแล้วเรื่องเครียดๆอะไรเงี้ย
แต่หลายคนอยากให้เราเป็นมีมนะเพราะเราพูดเป็นมีมหลายอย่างนะ
ก็ใช้อยู่นี่ตอนเนี้ยทวิตเตอร์แต่ไปหมดเมื่อกี้งาน Oppo ก็พูดไปแล้วหนึ่งมีม
ยังไง
ส่งให้น้องพีพีไงก็บอกว่าอย่ามาเล่นกับไฟเพราะว่าไฟจะไหม้
ใจ
หรอ
หัวใจของพีพี
โอ้โห อย่าพูดเหมือนในตอตอไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ขนลุกเลย
เออ